สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับทางช่องปัญญาพระเครื่องมงคลค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด แล้วนะคะ คุณท่านกำลังรับชมใน อี พี ที่ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด กันค่ะ วันนี้นะคะหนูมีพระบ้านพระเก่าเก็บนะคะ มาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมกันนะคะ ทั้งหมด ยี่สิบหก รายการค่ะ หากวันนี้คุณท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหน ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลข แล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านเดอะ อ่ารับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนของท่านเดินทางมาเป็นหลายร้อยกว่า อี พี แล้วนะคะ แจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยนะคะ อย่างเช่นรายการที่หนึ่งรายการที่สองนะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โตค่ะ หรือจะเป็นรายการที่ สิบ สิบเอ็ด นะคะท่านเป็นตะกรุดนะคะ ท่านใดสายเครื่องรางไม่ควรพลาดค่ะ หากท่านใดนะคะที่เข้ามารับชมในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูหาพระดีๆ พระบ้านพระเก่าเก็บนะคะ มาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมผ่านช่องปัญญากันค่ะ วันนี้ท่านใดปิดทันจองทันรายการไหนหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่าน ปิดให้ทันนะคะ ไม่อยากให้คุณท่านพลาดองค์ที่ชอบนะคะ รายการไหนยังอยู่นะคะ หนูพร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ มาเริ่มรับชมกันที่หมายเลขหนึ่งเลยนะคะท่าน วันนี้นะคะ หมายเลขหนึ่งขอเปิดด้วยพระปิดตายันดวงเล็กนะคะ หลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมเพียวท่าน ปี สองห้าสองหนึ่ง ถึง สองห้าสองสาม นะคะ รายการนี้นะคะ สามไตรมาสค่ะ หน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนนะคะ ปิดตายันดวงเล็กนะท่าน ขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นเนื้อก้นครกลายเสือนะท่านใต้ฐานฝังตะกรุดไว้หนึ่งดอกค่ะ ยิ่งลงกล้องยิ่งเห็นรายละเอียดผิวพระท่านชัดนะท่านนิ้วมือชัดนะคะ วันนี้พิเศษให้เลยนะคะ ท่านใดสายหลวงปู่โตนะคะ องค์นี้ขอแบ่งปันที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะท่าน สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เนี่ยท่านด้านหลังจะเป็นลังหลังยันดวงเล็กนะคะ คุณท่านดูเนื้อปิ้นคราบปิ้นนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ รายการนี้นะคะ ขอแบ่งปันเลยนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ถัดมาค่ะ มากันที่รายการที่สองค่ะ หมายเลขสองวันนี้นะคะ เป็นพระปิดตากนกข้างของหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะคะ ปี สองห้าสองหนึ่ง ถึง สองห้าสองสาม ค่ะท่าน ขออนุญาตเปิดให้ชมกันนะคะ ลายกระหนกคุณท่านดูนะคะ ลายกระหนกสวยๆเลยนะคะ องค์นี้เป็นเนื้อผงเกสรค่ะ หาองค์สวยๆแบบนี้ที่อื่นได้ยากนะคะท่าน วันนี้มาพิจารณากันได้เลยนะคะ องค์คราบผิวพระท่านเก่าเดิมนะคะ ลายกระหนกข้างสวยๆชัดๆแบบนี้นะคะ แบ่งปันที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะท่าน วันนี้พิเศษนะคะ แบ่งปันให้กับคุณท่านนะคะ ทั้งลูกค้าใหม่และลูกค้าเก่าที่เข้ามารับชมช่องปัญญานะคะ ต้นปีกันนะคะท่าน สวัสดีปีใหม่กันด้วยนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังเป็นหลังยันตรีนะคะ วันนี้พิเศษให้เลยเฉพาะ อี พี นี้นะคะ ท่านใดที่เข้ามารับชมในวันนี้ถือว่าโชคดีมากๆค่ะ คุณท่านดูเนื้อปิ้นคราบปิ้นนะคะ องค์นี้นะคะ สี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะท่าน สี่ร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ ขออภัยด้วยนะท่าน สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ องค์นี้นะคะ สี่ร้อยห้าสิบ นะคะท่าน ราคาเท่ากับปิดตายันดวงเล็กนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ถัดมาค่ะ มากันที่รายการที่สามค่ะ หมายเลขสามรายการนี้นะท่านเป็นพระกุเนื้อชินนะคะ เป็นพระลีลาค่ะท่าน มาพร้อมเลี่ยมกรอบเก่าโบราณเลยนะท่าน เลี่ยมให้หนาๆแบบนี้เลยนะคะ ได้รับองค์พระไม่พอนะคะ องค์นี้เลี่ยมเอาท่าน เป็นพระเนื้อชินนะคะ องค์นี้ขอแบ่งปันเลยนะคะ สี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อย บาทพร้อมส่งนะคะท่าน ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ สี่ร้อย บาทค่ะ ถัดมาค่ะ มากันที่รายการที่สี่ค่ะ หมายเลขสี่วันนี้นะคะ เป็นเหรียญเสมารุ่นสมปรารถนานะคะ หลวงปู่มหาศิราสิริจันโทของท่าน องค์นี้นะคะ วัดโพธิ์ศรีสะอาดนะคะ อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ปีสองห้าหกสี่ของท่านรุ่นนี้นะคะ สวนสงแกะแปะนะคะ ท่านใดที่ยังไม่มีรุ่นนี้เก็บนะคะท่าน วันนี้มาพิจารณากันได้เลยนะคะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะท่าน วันนี้เหรียญหลวงปู่มหาศิลามีเพียงแค่หนึ่งเหรียญเท่านั้นนะคะ เป็นเหรียญลงยาด้วยนะคะ เนื้อลงยาสวยๆของท่าน นี่ค่ะ หน้าเหรียญท่านคมชัดนะคะ ดวงตาจมูกนะคะท่าน เหรียญสวยๆแบบนี้เลยนะคะ วันนี้พิเศษเลยนะคะ รายการนี้ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะท่าน สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ รวยหมื่นล้านรุ่นสมปรารถนาหลวงปู่มหาศิราสิริจันโทนะคะ หลายท่านเก็บกันแล้วไม่ปล่อยแล้วนะคะ ในอนาคตเหรียญท่านไปไกลแน่นอนค่ะท่าน วันนี้นะคะได้มาหนึ่งเหรียญนะคะท่าน ท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่ห้าค่ะ หมายเลขห้าวันนี้นะคะท่านเป็นเหรียญพระพรหมปัญโยนะคะหรือหลวงปู่ดูวัดสแกค่ะท่านเป็นเหรียญนะคะท่านเลี่ยมเก่านะคะเลี่ยมพลาสติกเก่าเดิมเลยนะคะ นี่ค่ะมีผ้ายันสายสิญจน์ผูกอยู่นะคะ วัดสแกนะท่านด้านหลังรอยจานยันอักขระท่านชัดนะคะวันนี้แบ่งปันให้เลยนะคะสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ สามร้อยห้าสิบบาทน้องท่านแบ่งปันให้กับคุณท่านที่สนใจนะคะศรัทธาจริงนะคะหนูพร้อมแบ่งปันให้เลยนะคะสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่หกค่ะ หมายเลขหกรายการนี้นะคะเป็นเหรียญข้าวหลามตัดของหลวงปู่เอี่ยมค่ะท่านอาจจะลงกล้องได้ไม่ชัดนะคะเพราะว่าอยู่ในเลี่ยมเก่าเดิมนะคะท่านดูคราบเลี่ยมนะคะ นี่ค่ะท่าน เหรียญเก่าเลยนะคะอยู่ในเลี่ยมพลาสติกเก่าๆแบบนี้ค่ะท่าน ท่านใดตาไวตาถึงนะคะย่อมได้ของดีไปครอบครองค่ะวันนี้ขอแบ่งปันที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้าสิบบาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่เจ็ดค่ะรายการนี้นะคะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะท่านแบ่งปันที่สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะสามร้อยห้าสิบบาทของท่าน นี่ค่ะเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะคะเหรียญสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เฉพาะ อี พี นี้เท่านั้นเลยนะคะส่งฟรีครบทุกบ้านจัดส่งทางไปรษณีย์ค่ะรุ่นแรกสิทธิ์ทอสร้างถวายปีสองห้าศูนย์เจ็ดนะคะสามร้อยห้าสิบบาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่แปดค่ะ หมายเลขแปดรายการนี้นะคะท่านเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะท่านราคานี้นะคะ ไม่บวกเพิ่มแล้วนะท่านวันนี้ขอแบ่งปันเลยนะคะ ให้ทันกันนะคะท่านสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะเหรียญนี้นะคะเหรียญหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดพระพรหมปัญโยวัดสแกนะคะหรือเป็นเหรียญปีสองห้าสามสองของท่าน สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่เก้าค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อทานะคะท่าน หลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกจังหวัดนครปฐมนะคะเป็นหล่อโบราณค่ะมาพร้อมเลี่ยมเลยนะท่านเป็นเลี่ยมกันน้ำนะคะหนาๆแบบนี้เลยนะคะสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะท่านสามร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบนะคะ หมายเลขสิบวันนี้นะคะท่านใดนะคะสายพระเครื่องรางนะคะวันนี้หนูมีตะกรุดสามดอกมาแบ่งปันนะท่านราคาแบ่งปันเลยนะคะ นี่ค่ะท่านดอกยาวเลยนะคะเป็นถักเชือกเดิมค่ะ มาพร้อมเหรียญนะคะนี่ค่ะท่านมีคราบทององค์ลงรักปิดทองติดอยู่นะคะมาพร้อมเหรียญหลวงพ่อกันค่ะท่านรายการนี้นะคะเหรียญเก่าเดิมเลยนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะเหรียญหลวงพ่อกันวัดพระญาติค่ะ ดอกนี้นะคะขอแบ่งปันเลยนะคะวันนี้พิเศษค่ะที่สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะสี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบเอ็ดค่ะ หมายเลขสิบเอ็ดรายการนี้เป็นตะกรุดเช่นเดียวกันนะคะมาพร้อมเหรียญหลวงพ่อทบนะคะคุณท่านดูเหรียญนะคะจะเห็นว่าเป็นคราบทององค์ลงรักปิดทองเต็มเลยนะคะ นี่ค่ะท่านเหรียญหลวงพ่อทบนะคะ ดอกยาวนะคะท่านถักลวดนะคะถักเชือกนะคะ นี่ค่ะดอกนี้นะคะสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่ากันค่ะสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบสองค่ะหมายเลขสิบสองรายการนี้นะคะเป็นตะกรุดนะคะท่าน ดอกใหญ่เหมือนกันเลยนะคะมาพร้อมเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะวัดโคสิตารามนะคะขอแบ่งปันที่สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะท่านใดไวนะคะย่อมได้ไปครอบครองเลยนะคะเหรียญพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะท่าน นี่ค่ะ รีบโทรเข้ามาได้เลยนะท่าน มีเป็นคราบทององค์ลงรักปิดทองนะคะพระบ้านพระเก่าเก็บนะคะองค์นี้สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบสามนะคะ รายการนี้นะท่านเป็นพระหูยานนะคะเนื้อชินนะคะเป็นพระกุเก่านะคะท่าน นี่ค่ะเป็นกรุหูยานนะคะกรุลพบุรีนะคะ องค์นี้สวยมากๆเลยนะคะท่านมาพร้อมเลี่ยมจับขอบนาคแบบนี้นะคะเปิดโชว์องค์เนื้อพระค่ะ ขอแบ่งปันเลยนะคะที่สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะท่าน สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะพระหูยานค่ะ นี่ค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบสี่ค่ะ หมายเลขสิบสี่รายการนี้นะท่านเป็นพระปรางเปิดโลกนะคะ เป็นเนื้อชินนะคะท่านมาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะ เป็นพระเนื้อชินค่ะ เป็นพระปางเปิดโลกนะคะคุณท่านดูคราบกรุนะคะ นี่ค่ะเป็นพระเนื้อชินนะคะวันนี้พิเศษให้เลยที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะสี่ร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่สิบห้าค่ะหมายเลขสิบห้ารายการนี้นะคะเป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะคะท่านเป็นเนื้อดินยอดนิยมนะคะเป็นพระกุดั้งเดิมเช่นกันนะคะ นี่ค่ะท่านเนื้อดินนะคะ เป็นลีลาเม็ดขนุนนะคะท่านมาพร้อมเลี่ยมจับขอบเลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ วันนี้ขอแบ่งปันนะคะที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ สิบหก ค่ะ หมายเลข สิบหก รายการนี้นะท่านเป็นหลวงพ่อไปนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะท่านกันน้ำให้นะคะ เลี่ยมหนาๆแบบนี้ค่ะ เป็นหล่อโบราณนะคะ หลวงพ่อไปรายการนี้ขอแบ่งปันนะคะที่ สี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะท่าน สี่ร้อย บาทพร้อมส่งนะคะ วันนี้นะคะ อี พี พิเศษเลยนะคะ เปิดให้กับคุณท่านเลยนะคะ สี่ร้อย บาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ สิบหก ค่ะ หมายเลข สิบเจ็ด แล้วนะท่านขออภัยด้วยนะคะ หมายเลข สิบเจ็ด รายการนี้นะท่าน องค์นี้นะคะเป็นหลวงพ่อโสธรนะท่านเลี่ยมกรอบลายไทยค่ะ คุณท่านดูด้านข้างนะคะ เลี่ยมกรอบให้หนาๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นหลวงพ่อโสธรนะคะ ขอแบ่งปันนะคะ รายการนี้เลยนะคะ ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะท่าน สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ หลวงพ่อโสธรค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ สิบแปด ค่ะ หมายเลข สิบแปด รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำค่ะท่าน นี่ค่ะ เหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำลิงดำนะคะ หน้าเหรียญท่านชัดๆนะคะ หน้าไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบแข็งแรงเลยนะคะ ขอแบ่งปันที่ สี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อย บาทนะคะ ด้านหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะท่าน รายการนี้ปิดให้เลยนะคะ สี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่ สิบเก้า ค่ะ หมายเลข สิบเก้า รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเปิ่นค่ะท่านรุ่นพิเศษนะคะ เนื้อลงยาวท่าน คุณท่านได้เหรียญไม่พอพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ สี่ร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ สี่ร้อย บาทพร้อมส่งเอาท่าน นี่ค่ะเหรียญหลวงพ่อเปิ่นนะคะ เลี่ยมกรอบเลยนะท่าน วัดบางพระจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ท่านเด่นเรื่องเสือนะคะ รายการนี้ปิดให้เลยนะคะ สี่ร้อย บาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ ยี่สิบ ค่ะ หมายเลข ยี่สิบ รายการนี้นะคะ เป็นหลวงปู่โต๊ะนะคะท่าน เป็นปิดตามหาเสน่ห์หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีกทมนะคะ ปลุกเสก หนึ่งถึงหก พรรษาค่ะท่าน องค์นี้ได้แบ่งปันมาพร้อมกล่องเลยนะคะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะ นี่ค่ะท่านจะเห็นว่านิ้วมือนะคะ สิบนิ้วชัดมากเลยนะคะ แล้วก็แขนนะคะท่าน ดูตรงแขนดูตรงหน้าท้องนะคะ ขอแบ่งปันนะคะที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เดี๋ยวให้ชมด้านหลังกันนะคะท่าน องค์นี้นะคะ พร้อมกล่องเลยนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ เป็นปิดตามหาเสน่ห์นะคะ คุณท่านดูด้านหลังนะคะ ตัวหนังสืออักขระนะคะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะคุณท่านรายการนี้นะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ ยี่สิบ ค่ะ หมายเลข ยี่สิบ นะคะ อ่า ยี่สิบเอ็ด นะคะท่าน หมายเลข ยี่สิบเอ็ด นะคะ องค์นี้เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ รุ่นแตกรายงาคุณท่านพิธีพุทธภิเษกวัดระฆังโฆสิตารามนะคะ องค์นี้คุณท่านจะได้รับพระพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะคะ หน้ากล่องคุณท่านดูนะคะ อักขระนะคะ รายละเอียดท่านชัดเลยค่ะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันนะคะ พระสมเด็จนะคะท่านองค์สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ท่านใดที่กำลังตามหาพระสมเด็จสวยๆสักรายการนะคะ ไว้บูชานะคะ หรือเก็บสะสมนะคะ องค์นี้ สี่ร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ สี่ร้อย บาทเท่านั้นเลยค่ะท่าน นี่ค่ะ วัดระฆังโฆสิตารามนะคะ สี่ร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ สวยงามมากๆค่ะท่าน สี่ร้อย บาทพร้อมส่งค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ ยี่สิบสอง ค่ะ หมายเลข ยี่สิบสอง รายการนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จขาโต๊ะของหลวงปู่โต๊ะนะคะ วัดประดู่ชิมพีนะคะ แผ่เมตตาปลุกเสก ห้า ไตรมาส สองห้าหนึ่งแปด ถึง สองห้าสองสอง นะคะ องค์นี้นะคะ สี่ร้อย บาทเท่านั้นเลยค่ะท่าน สี่ร้อย บาทนะคะ พระสมเด็จขาโต๊ะของหลวงปู่โต๊ะค่ะ ยิ่งลงกล้องยิ่งเห็นรายละเอียดผิวพระท่านชัดนะคะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะท่านไม่มีบิ่นไม่มีแตกหักนะคะ เป็นพระเนื้อผงค่ะ สี่ร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ พร้อมกล่องเดิมๆเลยนะท่าน องค์นี้นะคะ สี่ร้อย บาทค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่ ยี่สิบสาม ค่ะ หมายเลข ยี่สิบสาม รายการนี้นะท่านเป็นพระสมเด็จนะคะ ขออนุญาตเปิดให้ชมนะท่านอยู่ในกล่องเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ พระสมเด็จนะท่านองค์นี้สวยมากๆเลยนะคะ ท่านใดสนใจรายการนี้นะคะ ขอแบ่งปันนะคะ ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะท่าน สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ คุณท่านดูด้านหลังนะคะ จะเห็นว่าเป็นตราสัญลักษณ์นะคะ วัดระฆังนะคะท่าน องค์นี้ปิดให้เลยนะคะ ให้ไวให้ทันกันนะคะ มีเพียงแค่หนึ่งองค์เท่านั้นค่ะ สามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะ มากันที่รายการที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ หมายเลข ยี่สิบสี่ รายการนี้นะคะท่านเป็นปิดตาหลวงปู่ไข่นะคะ ขออนุญาตนะคะท่านเปิดให้ชมกันนะคะ องค์นี้นะคะ ปิดตาหลวงปู่ไข่ค่ะ มีคราบทององค์ลงรักปิดทองนะท่านติดอยู่นะคะ รายการนี้ท่านใดสนใจขอแบ่งปันที่ สี่ร้อย บาทนะคะ สี่ร้อย บาทพร้อมส่งของท่านหลวงปู่ไข่นะคะ ปิดตาหลวงปู่ไข่ด้านหลังนะคะท่าน ปิดตารายการนี้สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบห้าค่ะ หมายเลขยี่สิบห้ารายการนี้นะคะ องค์นี้หนูไม่ทราบที่แน่ชัดนะคะท่าน นี่หนูไม่ทราบที่แน่ชัดนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ แบ่งปันที่สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ สามร้อยห้าสิบบาทท่านเป็นพระเนื้อผงนะคะ น่าจะเป็นพระกรุนะคะท่าน องค์นี้นะคะ แบ่งปันให้กับคุณท่านที่สนใจเลยนะคะ สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ นี่หนูไม่ทราบที่แน่ชัดนะท่านท่านใดนะคะ ที่อยากเช่าบูชาเก็บไว้นะคะ สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบหกนะคะ รายการสุดท้ายของวันนี้ค่ะ ขอปิดท้ายด้วยนะคะ หลวงปู่โต๊ะนะคะ องค์นี้เป็นเนื้อผงเกสรของท่าน วัดประดู่ชิมพีนะคะ ปิดตามหาเสน่ห์ค่ะ ปลุกเสก หนึ่งถึงหก พรรษานะคะ รายการนี้แบ่งปันเลยที่ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะท่าน สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ เนื้อผงเกสรนิ้วมือท่านชัดนะคะ หน้าทองนะคะท่าน องค์นี้สวยๆเลยนะคะ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ นี่ค่ะท่านด้านหลังนะคะ หลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีค่ะ ขอแบ่งปันนะคะที่ สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญา หากรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วคุณท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ แจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม จัดส่งฟรีครบทุกบ้านรับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะ เดินทางมาเป็นหลายร้อยกว่า อี พี แล้วนะคะท่านไม่มีปัญหานะคะ รายการไหนยังอยู่หนูพร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะ จะได้เป็นลูกค้าประจำกันอีกนะคะท่าน ท่านใดมีไลน์แอดไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะนะคะ หนูจะส่งคลิปให้ชมในทุกๆเช้าในไลน์ค่ะ ฝากคุณท่านกดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดใน อี พี ต่อๆไปเลยนะคะท่าน ท่านใดปิดทันจองทันรายการไหนในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ ไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ